เอาแล้วครับทุกคนมีหลุดเพิ่มเติมมาแล้วครับกับนักเตะชมเชยนะครับ หรือว่า Honorable Mention นะครับ นักเตะชมเชย นักเตะที่เกือบจะติดทีม UTOTY นะครับ แต่ว่าไม่ติดนะครับ ในคลิปนี้ก็จะได้รู้กันครับว่ามีนักเตะคนไหนบ้างนะครับ หลุดออกมาเพิ่มแล้วครับ มากกว่า สิบ ตัวไปเลยครับ รวมถึงนะครับก็จะสรุปวิธีการหาอะไหล่นะครับในการแลกเปลี่ยนตัวทอง หรือว่าตัว UTOTY ครับ ว่าจะหาจากไหนได้บ้างนะครับ จะสรุปให้นะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง My Game ไว้นะครับ ทุกการติดตามจะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำช่อง My Game นี้ต่อไปเรื่อยๆให้กับทุกคนครับ ขอบคุณครับ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผ่านมา หนึ่ง วัน สอง วันแล้วนะครับกับ UTOTY นะครับผม เพื่อนๆได้แลกเปลี่ยนตัวไหนกันแล้วบ้างนะครับ มีใครได้เดมเบเล่ เอ็มบัปเป้มาคู่กันในทีมตัวเองไหมนะครับ เพื่อนๆใช้ตัวทองแล้วเป็นยังไงครับ โหดมากขึ้นกว่าตัวธรรมดาไหมนะ ผมอยากรู้เหมือนกันนะเพื่อนๆ บอกกันหน่อยได้ไหมครับในคอมเมนต์ YouTube ได้เลยนะครับ กับประเด็นตั๋วทองนะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่รีบร้อนอะไรนะ ผมว่ารอดูวันเสาร์อาทิตย์นี้ก่อนนะครับ เผื่อว่ามันจะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรเข้ามาไหมนะครับ ที่มันจะลดราคาตั๋วดาร์ฟเนี่ยครับมากขึ้นนะ ส่วนในคลิปนี้ไปที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับผมหลุดเพิ่มเติมนักเตะชมเชยนะครับ Honorable Mention เนี่ยครับ ซึ่งกิจเนี่ยเป็นกิจย่อยนะครับ ในไลฟ์สดของ อี เอ ล่าสุดที่ผมทำคลิปสรุปอะ อี เอ ยังไม่ได้พูดถึงนะครับว่านักเตะชมเชยนี้จะเข้ามาเมื่อไหร่เป็นอย่างไรนะ แต่สายข่าวนะครับเขาเคยบอกแล้วครับว่า chapter นี้นะครับกิจย่อยเนี่ยจะมาหลังจาก UTOTY ครับแปลว่าถ้านับวันในปฏิทินนะครับ ก็น่าจะมานะครับประมาณวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ โดยประมาณนะ แต่ยังไม่มีการประกาศที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากข่าวเดิมนะครับ สายข่าวบอกว่ามันจะมีทัวร์ให้เล่นนะครับเหมือนเป็นกิจกรรมย่อยๆเนี่ยแหละครับ พอเล่นเสร็จนะครับ เราจะสามารถเลือก หนึ่งใน สอง นักเตะ Honorable Mention ได้นะครับ น่าจะคล้ายๆกับฮาแลนด์กับกุนเด้นะครับ ที่เราเลือกได้ หนึ่ง ตัวจาก สอง ตัวที่มันกำหนดให้ กับประเด็นฮาแลนด์กุนเด้นะครับ เพื่อนๆจะเลือกใครนะ กับประเด็นนี้ผมว่าทั้งสองตัวไม่ได้ต่างกันมากมายอะไรครับผม เพราะว่าเป็น สอง ตัวที่อ่อนด้อยที่สุดในทีม UTOTY อยู่แล้วครับ อี เอ มันก็เลยเอามาให้เราเลือกนั่นเองนะครับ ทั้งสองตัวมีข้อติมีข้อด้อยในตัวมันเองเยอะเลยครับ ฮาแลนด์นี่ก็สปีดต้นโคตรช้าเลยครับ เอาจริงๆผมว่าตัวกิจเดิมนะครับกิจพรีเมียร์ลีกยังดีกว่าเลยครับผม แล้วก็เพราะว่า skill สองมันเป็น target man เนี่ยแหละครับฮาแลนด์จริงๆไม่ค่อยแนะนำเลยครับ ส่วนกับกุนเด้นะครับผมก็จริงๆมันก็ไม่ได้ดีอะไรเลิศอะไรเท่าไหร่ครับ มันเป็น อาร์ บี ที่เน้นเกมรับนะครับ เพราะฉะนั้น speed ต้นนะ มันแค่ ร้อยหกสิบเอ็ด เองครับ เอามันไปเทียบกับคาฟูตัว หนึ่งร้อยสิบสามอ่ะคาฟูยังน่าเล่นกว่าเลยครับเพื่อนๆนะครับแต่นี่ก็เป็นความเห็นนะ แต่สุดท้ายผมก็เลือกกุนเด้เนี่ยแหละครับ เพราะว่ากองหน้าใช้ตัวอื่นดีกว่าฮาแลนด์เยอะเลย ก็สรุปอีกครั้งนะครับผมสายข่าวบอกว่ามันต้องเล่นทัวร์เป็นแมตช์สามรอบนะครับ ถึงจะเลือกหนึ่งในสองนักเตะชมเชยได้นะ แล้วทีนี้แหละครับมีตัวหลุดออกมานะครับ ที่สายข่าวใช้คำว่า prediction นะ เป็นการคาดการณ์นะครับ แต่จริงมันก็เป็นการ confirm กันระหว่างสายข่าว สองคนนะ เพราะฉะนั้นผมว่าคลิปนี้ผมก็เลยลงมือทำครับ มันไม่ใช่แบบว่าคาดการณ์ที่แบบเชื่อถือไม่ได้นะ ผมให้เปอร์เซ็นต์สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ จากการทำคลิปแบบนี้มาเยอะๆครับ มันมีหลุดมา สาม ภาพครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไล่เรียงกันไปทีละภาพเลย ภาพแรกเลยครับผม เป็น CR7 กับเมสซี่นะครับ แต่ว่า OVR มันเป็น OVR หนึ่งร้อยสิบห้า ครับเพื่อนๆ แล้วก็มาในตำแหน่ง เอส ที เสียด้วยนะ ก็ฟังหูไว้หูนะครับต้องบอกก่อนนะ แล้วก็มันมีข้อความบอกอยู่ว่า possible นะ อ่า เป็นนักเตะชมเชยแบบ milestone นะครับ เป็นไปได้ว่า สอง ตัวนี้อาจจะเป็น หนึ่งใน สอง ตัวที่ให้เลือกหรือเปล่านะครับ เลือกสองเลือกหนึ่งตัวจาก สอง ตัวหรือเปล่า ยังไงต้องรอลุ้นกันนะครับผม ผมว่าดีมากเลยนะ ถ้ามันมา สอง ตัวนี้จริงนะ ดีกว่าฮาแลนด์กับกุนเด้เยอะเลยครับ รอลุ้นกันนะ ส่วนกับภาพที่สองนะครับผม ก็เป็นการ confirm ข่าวเดิมนั่นแหละครับว่ามันจะมีตัว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มา สาม ตัวครับเพื่อนๆ มีมาควินยอสนะครับ ลามินยามาลแล้วก็โอลิเซ่นะครับผม มีแต่ตัวน่าสนใจนะครับผม โอลิเซ่นี่ก็สองเท้าเหมือนกันนะนะครับ แต่ต้องดูว่ามาในตำแหน่ง อาร์ เอ็ม จริงๆไหมนะครับ เพราะ อาร์ เอ็ม มันก็จะ speed ต้นน้อยกว่า อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ส่วนลามินยามาลนี่ก็ตัวโหดเหมือนกันนะครับผม แต่ทีเนี้ยมันมีหลุดข่าวเพิ่มเติมมาครับเพื่อนๆ ว่านักเตะชมเชยอาจจะนะครับผม จะไม่มีการแลกเปลี่ยนนะครับ อันนี้แจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซื้อนักเตะลามินยามาลหรือว่าโอริเซ่หรือว่ามาคินยอสมาเตรียมไว้นะครับ เพราะสายข่าวบอกแล้วว่าอาจจะไม่มีการแลกเปลี่ยนนะ แปลว่าอะไร แปลว่า draft ล้วนๆเหรอครับ ก็ draft กับทำกิจกรรมเล็กน้อยนะนะครับ ส่วนเลื่อนลงมานะครับนักเตะหนึ่งร้อยสิบหกนะครับก็จะมีแฮร์รี่เคน แกรเบียล แล้วก็แม็กโทมิเน่นะครับ ผมว่าทั้ง หก ตัวเนี้ยคู่ควรมากๆเลยครับกับการเป็นนักเตะชมเชยนะนะครับ อยากให้ buff พลังเยอะๆหน่อยนะ ให้เหมือนตัวทองนะครับผม buff คุณสมบัติเยอะๆหน่อยนะ ส่วนกับภาพที่สามนะครับผมก็หลุดเพิ่มเติมมาอีกหลายตัวเลยนะ ผมว่าภาพนี้ก็สำคัญนะครับผม เพราะว่าบางทีเปิด draft อ่ะมันได้หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ยากเหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าใครสร้างทีมใหม่ครับผมว่าหนึ่งร้อยสิบห้าก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เพราะอย่างน้อยก็อยู่ได้อีกเดือน สอง เดือนนะครับตัวพวกนี้นะ โดยตัวแรกเลยครับทิโบกูตัวนะครับ มาเหมือนกันครับผมเพื่อนๆ ต้องรอลุ้นว่าข่าวนี้จะตรงไหมนะครับผม แล้วก็มีดาวิดลายาครับมาเหมือนกัน แล้วก็มาร์คคูคูเรย่านะครับผม บรรทัดต่อไปนะครับผมหนึ่งร้อยสิบห้าเหมือนกัน ก็มีปาโชนะครับบาสโตนี่นะครับ มาร์เกฮีของแมนซิตี้นะ แล้วก็ดุมฟี่ครับผม อาร์ บี หนึ่งร้อยสิบห้า นะ ชุดต่อไปก็จะมีโคพาเมอร์นะครับ หลุยส์ดีอาร์สนะครับ แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ ซาร่าเนี่ยเหมือนปีก่อนจะเป็นตัวทองใช่ไหมครับจะไม่ผิดนะปีนี้มาหนึ่งร้อยสิบห้าเองเลยครับ เพื่อนๆเห็นนักเตะแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับผมผมว่ายังไงก็ต้องรอลุ้นนะครับฟังไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะว่ามันจะแจกโดเมสซี่จริงๆหรือเปล่านะ แล้วก็มันมีภาพหลุดนะครับจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับรอบนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์จีนนะ ปกติมันจะอ้างอิงเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับต้องบอกก่อนนะส่วนทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยภาพที่มันหลุดมาว่าเข้าเซิร์ฟเวอร์จีนอ่ะมันก็คล้ายคลึงแล้วก็ตรงกับที่สายข่าวบอกเลยครับผม เนี่ยนะครับมีทั้งกูตัวนะ นะครับซาร่านะรวมถึงตรงกลางครับโดและเมสซี่เหมือนกันครับ ก็ต้องรอดูนั่นแหละครับผมตัวเหมือนกันหมดเลยนะ ก็เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม ยังไงรอดูวันจริงนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าโดเมสซี่มันมาจริงนะแล้วเราจะไปแลกฮาแลนด์มาเพื่ออะไรใช่ไหมครับไปกดรับฮาแลนด์ทำไมนะ ก็กับประเด็นต่อไปนะประเด็นย่อยนะครับหาอะไรนะแลกตัวทองนะครับ พอดีมันมีคอมเมนต์นะครับถามมานั่นแหละครับผมก็เอามาทำคอนเทนต์เลยละกันนะ เนี่ยนะครับ ก็จริงๆมันเป็นการสรุปวิธีให้นะครับจริงๆวิธีมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะนะครับวิธีแรกก็ต้องซื้อนั่นแหละครับซื้อตัวหนึ่งร้อยสิบห้า ที โอ ที วาย นะนะครับผมจะไม่พูดถึงประเด็นลาฟินยายี่สิบตัวแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ต้องทำใจยอมรับไปนะนะครับวิธีแรกคือการซื้อนะซึ่งจริงๆไม่แนะนำครับเก็บวิธีนี้ไว้เป็นวิธีสุดท้ายเลยครับเอาไว้ใกล้ๆจบกิจแล้วเราไม่หาไม่ทันจริงๆนะค่อยซื้อมานะครับแลก เพราะราคามันแพงครับตั้งเก้าร้อยห้าสิบล้านนะครับถือว่าแพงเลยนะนะครับ เป็นวิธีสุดท้ายดีกว่านะวิธีแรกนี้นะครับวิธีที่สองก็ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะนะครับก็คือต้องมาเปิดหาใน draft เนี่ยแหละครับโดยจะแนะนำแน่นอนครับต้องเปิดหาในไอคอนนะครับเพราะว่าของ ยู ที โอ ที วาย อ่ะมันแพงกว่านะนะครับ แต่จริงเฉพาะเจาะจงว่าจะเอาหนึ่งร้อยสิบห้าครับ draft ไอคอนมันถูกกว่าอยู่แล้วครับแล้ว rate นะครับ rate ในการได้หนึ่งร้อยสิบห้าครับทั้งสอง สาม draft เนี่ยมันเท่ากันหมดเลยครับทั้ง draft ยู ที โอ ที วาย แล้วก็ draft ไอคอนนะครับเท่ากัน เพราะฉะนั้นเปิดไอคอนคุ้มกว่านั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีที่สอง ส่วนวิธีที่สามอ่ะเป็นวิธีที่แนะนำมากที่สุดเลยครับก็คือการมาเปิดในไฮไลท์ตรงต่อเวลาเนี่ยครับไฮไลท์ประจำวันนะครับโดยเน้นนะครับ ที่ สามหมื่น แต้มศูนย์เจ็ดครับเพื่อนๆตรงนี้แหละครับแต่บังเอิญวันนี้ผมกดไปแล้วครับ เพราะว่า สามหมื่น แต้มศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะได้หนึ่งร้อยสิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถามผมผมว่ามันก็ได้ยากอยู่แต่ว่ามันก็ได้นะครับผมเปิดได้มาแล้ว สองสาม ตัวเหมือนกันนะนะครับ โดยมันจะให้เปิดวันละครั้งครับเพื่อนๆ refresh ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสอีกประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับในการเปิดตรงนี้เลยนะ มันก็ต้องได้บ้างแหละว่านะครับ ก็ให้ดูภาพเก่าๆที่ผมเปิดมาตลอดนะครับก็มันก็ได้ตัวดีๆอยู่นะได้ซาร่าอย่างเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งได้ลาฟินยาหนึ่งร้อยสิบห้านะครับผมได้จากตรงนี้เลย สามหมื่น นะแต้มตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกหลายตัวที่ผมไม่ได้แคปไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำจริงๆครับกับไอ้สามหมื่นแต้มตรงนี้นะ ส่วนกับไอ้สี่พันอันนี้ครับ อย่าไปเปิดครับเพื่อนๆอันนี้เตือนเลยนะ มันเป็นตัวสับขาหลอกครับเราไปเปิดปุ๊บเราเสียแต้มวนๆไปฟรีๆครับ rate มันนะครับบอกว่ามันได้หนึ่งร้อยสิบห้าน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเปิดครับผมเปิดให้มาเป็นสิบสิบครั้งแล้วนะไม่ออกครับแล้วก็เสียแต้มไปฟรีๆครับ มันวนก็จริงแต่สุดท้ายมันไม่คุ้มนั่นเองครับจากประสบการณ์ตรงนะ ผมว่าเก็บแต้มไว้เปิด สามหมื่น เนี่ยคุ้มสุดแล้วนะครับ ส่วนแต้มศูนย์เจ็ดหาจากไหนก็หาจากแลกเปลี่ยนเดิมๆเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะใช้นักเตะทั่วไปหรือว่านักเตะ ที โอ ที วาย ก็ตามนะ ก็แนะนำเนาะให้แลกนักเตะ โอ วี อาร์ ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ไปก่อนนะครับแลกให้หมดไปก่อนนะ ส่วนใครที่อยากจะเก็บนักเตะไว้บ้างก็อาจจะเก็บ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ไว้นะครับ ส่วน หนึ่งร้อยสิบสาม เนี่ยต้องตัดสินใจกันดีๆว่าจะเก็บไว้ไหมนะ เพราะว่าเผื่อว่ามันใช้นะ แต่ถ้าไม่ใช้ผมว่าก็ทยอยแลกไปก่อนก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับ ก็กับคอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้หน่อยนะครับผม บอกเลยว่าคนกดติดตามน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับคนที่ดูครับ คนกดติดตามแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะ ช่วยกันหน่อยครับ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ